นาฬิกาเรือนนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นตัวที่น่าจะเรียบร้อยที่สุด แล้วก็ดูใช้งานง่ายที่สุดในซีรีส์คอลเลกชัน Snoopy ของทาง Orient แล้วนะครับ โดยรุ่นนี้เนี่ยจะเรียกว่าเป็นรุ่น Bambino ก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าเกิดจะเอาชื่อตามที่แบรนด์เขาทำตลาดเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็น Classic and Simple นะครับ ก็คือแบบเป็นเรือนที่หน้าตาดูเรียบง่าย ดูเรียบร้อย แล้วก็มีความคลาสสิกในตัว ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะมี 2 สีนะครับ อย่างที่รีวิวไปก่อนหน้านี้นะ จะมีสีแบบเป็นชาชานิดนึงครีมครีมซึ่งอันนั้นก็ขายดีมากนะ แต่ว่าตัวเนี้ยผมว่าเป็นสีที่ถ้าเกิดพูดถึงสนูปี้คนน่าจะนึกถึงโทนประมาณแบบเนี้ยนะครับขาวๆแล้วก็มีเหลืองมาแจมนิดนึง ซึ่งแน่นอนว่าก็เป็นอีกหนึ่งสีขายดีของซีรีส์นี้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาลง detail เรือนนี้กัน แล้วก็มีเรื่องจะมาเล่าด้วยว่าหลังจากที่ใช้งานมาพักหนึ่งละนะครับ เรือนนี้จริงๆ ผมใช้งานมานานมากกว่าชาวบ้านเลยเพราะว่าเป็นเรือนที่แบบใส่ง่ายนะครับ มีเรื่องของสายที่มันจะเกิดอะไรบางอย่างจากการใช้งานด้วยนะครับ เดี๋ยวรอติดตามกันนะ อันดับแรกมาดูหน้าปัดกันก่อนนะครับ ตัวหน้าปัดเนี่ยจริง ๆ บอกว่าเป็นสีขาวก็ไม่เชิงนะ คือมันจะแบบเป็นขาวที่ติดครีมครีมนิดนึงนะ คือจะไม่ได้แบบเป็นขาวสนิทอะจะมีความแบบอมทองทองนิดนึงบางๆนะครับ ดังนั้นก็จะได้feeling ของความแบบวินเทจวินเทจอยู่บ้างนะ ไม่ได้แบบมาแนว modern จัดขนาดนั้น แล้วก็ตัวสนูปี้เนี่ยก็จะแบบเป็นลายเส้นสีดำแบบนี้นะครับ มีตัว Woodstock ข้างๆ เป็นแบบสีทองทองแบบเหลืองๆมานิดนึง โดยกิมมิคของตัวซีรีส์สนูปี้เนี่ยนอกจากจะมีตัวสนูปี้นอนอยู่ด้านล่างแบบนี้แล้วนะครับ ตรงที่เป็นช่องวันที่เนี่ยมันจะมีกิมมิคในการซ่อนลูกเล่นเอาไว้ด้วยนะ สมมติว่าเราดึงเม็ดมะยมออกมาหนึ่งทีนะครับ เป็นตำแหน่งการตั้งเข็มตัวที่มันเป็นวันที่แบบนี้นะ พอเราหมุนไปเรื่อยๆนะครับ ก็ลองดูนะครับ คือเรือนนี้เขาจะมีการเปลี่ยนวันที่วันที่1เนี่ยให้เป็นแบบนี้ นี่ดูนะ 31 นะครับ เลข 1 ปั๊บ นี่ จะเป็น Woodstock สีเหลืองโผล่มาแบบนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆเพื่อแบบเอาไว้เวลาเริ่มเดือนใหม่ แล้วก็จะเห็นความน่ารักน่ารักอะไรแบบนี้โผล่มานะครับ แต่ว่าวันอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นตัวเลขทั่วๆไปละ อันนี้จะมีแค่วันที่ 1 วันเดียวนะครับ ก็หลายๆคนแซวกันว่าคนใส่เรือนนี้อยากให้ขึ้นเดือนใหม่เร็วๆนะครับ จะได้เห็นอะไรแบบนี้ ซึ่งตัวเข็มก็เป็นเข็มแนวเรียวๆนะครับ ดูใช้งานง่ายดีนะ ปลายเข็มคือแบบมันชิดตัวขอบเลย ซึ่งมันทำให้อ่านสเกลได้ง่ายมากนะครับ เข็มชั่วโมงเนี้ยก็จะตรงสเกลชั่วโมงมากๆเลยนะครับ คือเวลาแบบเดินอย่างเงี้ย เข็มมันจะวิ่งมาเป็นเส้นดูแบบเกือบจะชิดตัวสเกลละ ส่วนเข็มนาทีนี่คือแบบสุดขอบไปเลยก็อ่านค่าได้ง่ายเหมือนกันประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวเคสก็เหมือนกับตัวก่อนหน้านี้นะ อันนี้ผมอาจจะไม่ลง detail เยอะนะครับ ก็เป็น stainless steel นะ วัสดุกระจกเป็น mineral crystal แล้วก็โดมมาแบบนี้นะครับ ขนาดตัวเรือนประมาณ 38 มิล ความหนาอยู่ที่ประมาณ 12.6 มิล ส่วน lug to lug 44 มิลเท่านั้นนะครับ ส่วนน้ำหนักอยู่ที่ 52.6 กรัม มาดูเรื่องสำคัญกันบ้างนะ คลิปนี้จริงๆ อยากจะมาอัปเดตเรื่องนี้เลยก็คือเรื่องของสาย คืออย่างที่ผมรีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับ คือในหลาย ๆ เรือนที่มันเป็นรุ่นผลิตในประเทศไทยอ่ะ ผมจะชมเขามากเลยว่าสายมันนิ่มมาก ซึ่งมันนิ่มจริง อันนี้ก็ยัง confirm อยู่ว่าความนิ่มนี่คือระดับเทพมาก ๆ นะครับ texture ก็ดูแบบมีความรู้สึกแบบมี grain นิดนึง แล้วก็คือมันดูแบบ smooth ดู soft อะแต่ว่าในการใช้งานไปเรื่อย ๆ นะครับเพื่อนๆ ผมจะเจออย่างหนึ่งนะก็คือหนังมันจะมีความแตกลาย grain อะซึ่งไอ้ตรงเนี้ยเพื่อนๆจะเห็นว่ามันมีลายแบบเหมือนลายแทรกๆสีเทาๆตามแบบตัว texture ของผิวหนังนะครับ แต่ว่า ไอ้พวกเนี้ยมันไม่ใช่การแตกแบบเป็นขุยนะ คือถ้าเกิดเอาแบบใกล้ๆอ่ะเราก็จะยังเห็นว่ามันยังเรียบอยู่นะเนี่ยคือผิวมันยังดูเรียบอยู่นะครับ ไม่มีอะไรหลุดออกมา แล้วก็ไม่มีการเผยอไม่มีการแบบเห็น detail ที่มันจะดูไม่เรียบร้อยอ่ะ อย่างเงี้ยบิดไปบิดมาก็ยังเห็นว่าอ่ะโอเค ทุกอย่างมันยังดูเรียบอยู่ ไม่มีอะไรแบบหลุดเป็นเศษซากออกมา แต่ว่าสีอ่ะมันจะมีความแบบเหมือนวินเทจขึ้นระดับหนึ่งเลยอ่ะ ไม่รู้ว่าเป็นการตั้งใจหรือว่าเป็นลักษณะของหนังแบบนี้หรือเปล่านะครับ ที่ทำให้เวลาใส่ใช้งานไปเรื่อยๆ ซึ่งพอสายอ่ะมันเริ่มมีการโค้งแล้วก็ดึงให้มันตึง มันก็จะเริ่มแบบมีการโชว์ร่องแบบเห็นลายเทาๆขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ คือถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อไปเก็บยาวๆแล้วสายมันตรงตลอดเนี่ยผมว่ามันจะไม่ขึ้นลายพวกนี้ให้เห็นเลยเพราะว่ามันจะไม่เกิดการดึง แต่ว่าอย่างเงี้ยสมมติว่าสายเดิมเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วเราบิดขึ้นมาอย่างเงี้ยเราดึงให้มันโค้ง มันก็จะเริ่มมีความแบบเหมือนปริตัวลายด้านในให้เราเห็นมีความเป็นสีเทา เห็นตัวลายของสายมากขึ้น เห็นสีที่มันเปลี่ยนไปมากขึ้น ดูเก่าดูวินเทจมากขึ้น ซึ่งอันเนี้ยเป็นจุดหนึ่งเลยที่อยากจะให้เพื่อนๆดูไว้เลยนะครับว่ามันจะ feeling แบบนี้นะ อันนี้ผมก็เพิ่งค้นพบหลังจากใส่ใช้งานไปพักใหญ่ๆเหมือนกันนะครับ ซึ่งอันเนี้ยถ้าเกิดคนที่ชอบนาฬิกาที่มันแบบมีลุควินเทจวินเทจคลาสสิกหน่อยเนี่ยก็จะไม่ติดอะไรเลย มันก็จะดูแบบเป็นสายที่มันเข้ากับหน้าตาของนาฬิกาดี แต่ถ้าเกิดคนที่ชอบสายแบบเรียบร้อยมากๆ แบบ simple มากๆ ดู clean clean ผมว่าอาจจะต้องไปหาซื้อสายหนังที่แบบอย่างเงี้ย texture มันดำไปเลยนะครับ ไม่ได้เห็นแบบพวกเป็นลายผิวหนังอะไรแบบนี้มากเท่าไหร่ ไอ้พวกนี้ก็จะดูเรียบร้อยกว่าอย่างนี้นะ ก็สมมุติว่าเป็นสายหนังดำเรียบๆ มันก็จะออกมาแบบนี้ อ่ะ เนี่ย มันก็จะดูแบบเรียบร้อยไปเลย ดู clean ดูสะอาดสะอ้านมากนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นสายเดิมนะ ใส่ไปสักพักมันจะเป็นแบบนี้ นี่ ก็ลองเทียบกันดูนะครับ feeling ต่างกันเยอะนะ ซึ่งเอาจริงแล้วแต่ชอบนะครับ อย่างที่บอกไป บางคนชอบ clean clean อ่ะ ตัวนี้ตอบโจทย์ แต่ว่าถ้าเกิดชอบวินเทจชอบความคลาสสิกหน่อย แล้วก็ดูแบบมีเป็นนาฬิกาที่มันมี wearing แบบมีการใส่ใช้งานหน่อย ให้มันดูมีความแบบเดินทางไปกับเราตามกาลเวลาอะไรแบบนี้ก็ตอบโจทย์ดีเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ลองไปเลือกเปลี่ยนสายหรือว่าลองไปเลือกใช้งานกันดูได้นะครับ แล้วแต่ความชอบเลย ส่วนตัวสายมี Quick Release มาให้นะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยมีการโชว์เครื่องแล้วก็มีโลโก้ 75 ปี ครบรอบทั้งหลายนะครับ ทั้ง Orient แล้วก็ Snoopy แล้วก็มีการ run number ด้วยนะครับ เรือนนี้ผลิตมา 7,800 เรือน เป็น limited นะ แต่ผลิตมาเกือบหมื่น ซึ่งก็โอเค เข้าใจแหละว่า Snoopy มันฮิตนะครับ คือคนก็คงซื้อกันทั้งโลกอยู่แล้ว แต่ว่าผลิตมาเกือบหมื่นเรือนก็เรียกว่าเป็น limited ที่ไม่ต้องแย่งอะไรกันมากอะซื้อได้ประมาณนึง พอถึงจุดเวลานึงแบบเรามีกันหมดทุกคนแล้วก็อาจจะเริ่มหายากกันในช่วงปลายๆละอะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าการหาซื้อทั่วไปเนี่ยไม่ได้เป็นปัญหาอะไรมากนะ อยู่บนข้อก็ประมาณนี้นะครับ ข้อมือผม 5.75 นิ้วหรือว่า 14.5 เซนนะครับ ใส่ง่ายใส่สบายแล้วก็ใส่รูสุดท้ายเลยนะครับ บางทีก็ใส่รู 2 แล้วแต่อารมณ์ ก็ feeling clean clean สะอาดสะอ้าน คนชอบนาฬิกาที่มันแบบใส่ได้หลาย ๆ โอกาสนะครับ ไปเรียนได้ไปทำงานได้ คืออันเนี้ยตอบโจทย์อยู่ละ แล้วก็ผมว่าการ collab กับ Snoopy ครั้งเนี้ยมันเป็นอะไรที่มันไม่ตะโกนมากเกินไป คือนาฬิกาหลาย ๆ แบรนด์ที่มีการไป collab กับ Snoopy นะครับเขาก็จะแบบพยายามใส่จัดเต็มความเป็น Snoopy เช่น ตัวเรือนขาวหน้าปัดเหลืองหรือว่าใส่นั่นใส่นี่ให้มันดูเด่นมากๆอ่ะ ซึ่งโอเค บางคนอาจจะชอบนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเอาเรื่องในการใส่ใช้งานนะ ผมมองว่าบางทีมันเยอะเกินไปมันก็ใส่ยากนะ แต่ว่าอันเนี้ยคือรู้สึกว่ามันเห็นสนูปี้แล้วก็มีกิมมิคซ่อนไว้ในช่องวันที่ คือเห็นเบาๆ เห็นกรุบกริบกรุบกริบ แล้วก็มองไกลๆไม่ได้ดูเป็นนาฬิกาที่มันดูขี้เล่นหรือว่าดูแบบการ์ตูนมากเกินอ่ะ มันใส่แบบไปทำงานสุภาพสุภาพได้สบายๆเลยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะดูแบบเอ้ยเยอะเกินไปหรือเปล่า ดูแบบเป็นการ์ตูนเกิน แล้วก็ถ้าเกิดอยากจะมาแบบสนุกสนุกหน่อยกับนาฬิกามานั่งมองมันเราก็ยังเห็น detail ที่มันสนูปี้อยู่ ผมว่ากำลังดีเลยกำลังลงตัวดีนะครับ แล้วก็ตัวโลโก้นี่ก็ชอบนะ เป็นโลโก้ตัวเขียนเนี่ย อันนี้ผมชอบเป็นพิเศษอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นสำหรับแฟนๆสนูปี้ก็น่าจะถูกใจแล้วก็หาซื้อกันได้ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ก็ราคาประมาณ10,000นะบวกลบนิดหน่อยนะครับ อันนี้ผมเช็คจาก Shopee ล่าสุดตอนถ่ายคลิปนี้ก็ยังมีขายอยู่บ้าง แต่ว่าพวกสีแบบแปลกๆ หรือว่ารุ่นที่แบบมันเป็น diver อะไรพวกนี้อาจจะเริ่มหมดกันละ ยังไงก็ลองไปหาซื้อกันได้นะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ